สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้เรามาพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะ ก็ทักทายนะคะ สมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เราส่งหัวใจกันทุกๆวันเนี่ย เพราะว่าอยากให้ทุกท่านนั้น เอ่อรับรู้ถึงความสุขนะคะ รับรู้ถึงหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ห่างไกลกันเลย เพราะเรามีซูมนะคะ เพื่อที่จะมาอยู่ใกล้ๆกัน มาอยู่ผ่านหน้าจอกันแบบนี้ มาเป็นเพื่อนกันในการรับฟังเรื่องราวดีๆของ Zoom Idol ที่เรานั้นก็คัดเลือกกันมาหลากหลายวงการอาชีพค่ะ เพื่อที่จะได้มาแชร์นะคะ เรื่องราวดีๆที่พวกเขาเหล่านั้นค่ะ ได้ประสบพบเจอจากการนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปนำไปปรับใช้ในชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จนะคะ แล้วก็นำมาแบ่งปันมาพูดคุยกันให้เราได้ข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตให้เรามีความสุขอย่างไอดอลต่างๆนะคะ ต้องบอกสมาชิกซูมทุกท่านเลยนะคะว่าการที่คนเรานั้นไม่หยุดในการพัฒนาตนเองค่ะ ก็เท่ากับว่ากำลังนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือว่าทางธรรมก็ตาม โดยเฉพาะนะคะ เมื่อมารู้จักกับเส้นทางของการสั่งสมบุญแล้วก็สร้างบารมีแล้วด้วยนี่นะคะ ก็จะยิ่งเป็นการส่งเสริมให้เราได้เข้าใกล้กับความสุขที่เกิดขึ้นจากการสร้างบารมีค่ะ เช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ที่ได้มีโอกาสมาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและยอดมหาปูชนียาจารย์ น้อมนำมาสู่การปฏิบัติค่ะ จนทำให้ชีวิตนั้นมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมาย แวดล้อมไปด้วยเหล่ากัลยาณมิตรนะคะ และตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะพูดคุยกับทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับค่ะ คุณดิษฐ์เสกกล้าเจ้าหน้าที่ชมรมพุทธศาสตร์สากล และผู้ประสานงานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดมหาสารคามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณสุชาดานะครับและก็สมาชิกซูมทั่วโลกนะครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะ ตอนนี้คุณดิษฐ์นี่อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามครับผม
โอ้โหนะคะ ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ ไม่ได้ไปเดินพวกเราเนี่ยนะคะ สมาชิกซูมแต่ละท่านเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะเดินทางไปไหนเลยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดต่างๆ เป็นยังไงคะที่มหาสารคามบรรยากาศตอนนี้ฝนฝนฟ้าเริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว
ก็ ครับก็ในช่วงนี้ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับสถานการณ์โควิดก็เริ่มผ่อนคลายแล้วครับก็ปลดล็อกแล้วนะครับโรงเรียนหรือว่าเอ่อหน่วยงานราชการก็เปิดปกติแล้วครับแล้วก็ส่วนฝนฟ้าอากาศนะครับช่วงนี้นะครับก็เมื่อวานก็ ตกนะครับเมื่อวันก่อนก็ตกนะครับตกต่อเนื่องกัน สองสาม วันนะครับยกเว้นวันนี้ครับก็ไม่ตกครับบรรยากาศก็กำลังดีครับในช่วงนี้ครับ
โอ้โห อยากจะสอบถามมากเลย เพราะว่าสมาชิกซูมแน่นอนว่าต้องเป็นห่วงในส่วนของคณะสงฆ์ที่จังหวัดมหาสารคาม คุณดิษฐ์เป็นยังไงบ้างคะ คณะสงฆ์ท่านเป็นอยู่กันยังไงบ้างคะในตอนนี้
ก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ช่วงสถานการณ์ที่แบบล็อก ล็อกดาวน์นะครับ หรือว่า เอ่อ ในช่วงที่แบบห้ามบิณฑบาตนะครับ พระคณะสงฆ์ก็ไม่สามารถบิณฑบาตได้นะครับ
อืม
บางทีก็ต้องมีญาติโยมไปถวายภัตตาหารที่วัดนะครับ หรือว่าคนทำบุญก็มีแต่ก็ไม่มากเงี้ยครับ ก็นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ สถานการณ์ก็
อืมก็
นิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของข้าวปลาอาหารนะครับ
อืมก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะแต่ว่าเชื่อได้แน่ว่ามันจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเราก็ร่วมด้วยช่วยกันไปพร้อมๆกันทีนี้มาสอบถามเรื่องราวของคุณดิษฐ์กันบ้างค่ะในส่วนของการทำหน้าที่ในส่วนของการเป็นเอ่อเจ้าหน้าที่ชมรมพุทธศาสนาสากลแล้วก็ผู้ประสานงานศูนย์ส่งเสริมจังหวัดมหาสารคามเนี่ยทำหน้าที่มากี่ปีแล้วแล้วก็ในส่วนของหน้าที่เนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ครับ ก็สำหรับ เอ่อ การทำหน้าที่นะครับ ที่อยู่ในชมรมพุทธศาสตร์สากลนะครับ ก็รับบุญมา เจ็ด ปีแล้วครับ ปีแรกก็เป็นผู้ประสานงานวิสตาจังหวัดตราดครับ แล้วก็ปีถัดมานะครับ
อืม
ก็มาทำหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ โดยเป็นผู้ประสานงานจังหวัดนะครับ ก็ดูแลผู้นำบุญนะครับ ดูแลสาธุชนนะครับ ในการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่มีกิจกรรมเกิดขึ้นนะครับ ทอดผ้าป่า จัดบวชอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
อืมก็จะดูแลทั้งหมดเลยนะคะคุณดิษฐ์ก็จะเป็นคนประสานงานทั้งในส่วนของจังหวัดในส่วนของผู้นำบุญในส่วนของเด็กๆด้วยถูกไหมคะเหล่าวีสตาร์ต่างๆนะคะทีนี้ต้องย้อนกลับมาถามเลยแล้วกันว่าจุดเริ่มต้นค่ะของคุณดิษฐ์ในการที่จะได้มีโอกาสก่อนที่จะมารู้จักวัดพระธรรมกายเป็นยังไงคะชีวิตในตอนนั้น
ใช่ครับผม ก็สำหรับชีวิตก่อนที่มารู้จักวัดนะครับ ก็จะเป็นในช่วงวัยรุ่นนะครับ ก็ในช่วงนั้นก็จะเป็นสไตล์ตามเพื่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนชวนทำอะไรก็ทำนะครับ เราก็ทำตามทุกอย่างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอันไหนดีบ้าง อันไหนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ทำหมดเลยครับ เราไปกับเพื่อนเฮฮา แล้วก็สนุกสนานไปกับเพื่อนด้วยครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ใช้เงินเยอะ แล้วก็ใจร้อนด้วยครับ ในสมัยก่อนที่จะรู้จักวัดนะครับ
อืม อืมก็คือใช้ชีวิตในวัยรุ่นเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืมเห็นบอกว่าเริ่มทำงานเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลยชีวิตการทำงานมากับควบคู่กับการเรียนตรงนี้ทำไมเราถึงต้องมีความรู้สึกว่าดิ้นรนในการที่เราจะต้องทำงานพร้อมกับการเรียนคะ
ก็คือตอนสมัยเด็กๆนะครับ มีความฝันที่แบบอยากจะรวย อยากให้คุณพ่อคุณแม่สบายนะครับ
อืม
แล้วก็อยากมีฐานะที่มั่นคงนะครับ แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของสังคมอะไรประมาณนี้นะครับ ในช่วงที่เป็นสมัยเด็กครับ มีความฝันที่อยากจะเป็นเศรษฐีในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ ก็เลยทำงานตั้งแต่เด็กครับ
อืม อืมทำงานนี่คือ
ใช่ครับในช่วงเด็กๆก็
เราทำงานอะไรยังไงบ้างคะตอนเด็กๆที่เราแบบมีความฝันว่าเออเราอยากที่จะรวยเพื่อที่จะให้ทุกคนรู้จักแล้วก็พ่อแม่สบายหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่มันดีขึ้นเนี่ย
ก็ในช่วงเด็กๆเรายังไม่ไม่มีพื้นฐานที่จะไปทางด้านธุรกิจเราก็เลยไปทำในเกี่ยวของเรื่องเอ่อมีมีทั้งงานก่อสร้างนะครับแล้วก็ติดป้ายธนาคาร
อืม ค่ะ
หรือว่าขายของแต่ก่อนก็เคยขายดีไลท์นะครับขายขนมแล้วก็เป็นเด็กอู่ซ่อมรถครับก็ทำมาหมดทุกอย่างเลยครับ
โอ้โฮ ชีวิตเป็นเด็กนักสู้ชีวิตจริงๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าลุยหมดทุกอย่างเลย แล้วตรงนี้เมื่อชีวิตเนี่ยตั้งเป้าหมายในตอนนั้นว่าอยากรวยอยากประสบความสำเร็จ เป็นยังไงคะชีวิตดำเนินการต่อไปยังไง เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายที่เรา เออ เราคิดว่าเราต้องทำแล้วแหละ ในส่วนของเป้าหมายที่เรามีความตั้งใจตั้งแต่แรกอะค่ะ
ก็ในช่วงที่เอ่อตั้งเป้าหมายนั้นไว้นะครับก็คือเรียนให้สูงๆเข้าไว้ครับก็เลยใฝ่ฝันจะเรียนมปลายแล้วก็เรียนมหาลัยนะครับก็ทำตามความฝันนะครับก็ดิ้นรนมาตลอดนะครับจนได้เรียนจบมหาวิทยาลัยครับก็ทำให้ในส่วนนั้นก็เลยเลยมีโอกาสพลิกผันชีวิตตัวเองเนี่ยแหละครับมาอยู่ในเส้นทางสร้างบารมีครับเป้าหมายก็เลยเปลี่ยนไปครับ
เออ ค่ะ ทีนี้ต้องถามเลยในรั้วของมหาวิทยาลัยเนี่ย ทำไมถึงนำมาได้มีโอกาสมาเจอเรื่องราวของพระพุทธศาสนา ตอนเด็กๆเนี่ยมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาหรือเปล่าคะ
ครับก็เอ่อเริ่มต้นนะครับในในสมัยเด็กๆเนี่ยคือไปวัดตามตามแม่ครับตามตามคำสั่งเลยก็ได้ครับเออแม่ก็จะพาไป
ค่ะ เออ ตามคำสั่งนะคะ <chuckles>
ตักบาตรไปทำอะไรต่างๆที่วัดเงี้ยครับก็ไปตามเอ่อผู้ปกครองครับเราก็ยังไม่ได้เข้าใจหรือว่าศรัทธาในพุทธศาสนามากครับแล้วก็ทีนี้ครับความเปลี่ยนแปลงในรอบแรกในพระพุทธศาสนาเนี่ยคือมาเด็กดีวีสตาร์ครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วทีนี้เจอการรวมคนเป็นจำนวนมากครับในลานธรรมเด็กดีวีสตาร์ที่มารวมโอ้โหเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะก็ยอดคนมารวมเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมาตรงนี้เราต้องทำตรงนี้เพราะว่าเขาเป็นการรวมคนทำความดีทำให้เรามีความศรัทธาและมีกำลังใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าการทำความดีเป็นทีมรู้สึกว่ามันมีพลังมากๆนะครับ
อืม
แล้วก็พอทีนี้จุดเปลี่ยนจุดที่สองก็คือเปลี่ยนให้มีเป้าหมายชีวิตก็คือ
ค่ะ
มาเรียนที่มหาวิทยาลัยครับพอมาเรียนที่มหาวิทยาลัยได้เจอชมรมพุทธครับแล้วก็ได้มาอบรมธรรมทายาทได้ไปค่ายพัฒนาศักยภาพนะครับก็เลยทำให้เรารู้จุดเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตของตัวเองว่าเราเกิดมาเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแบบเอ่อทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยครับเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตไปวันๆแต่ว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบารมีครับทำพระนิพพานให้แจ้งครับตรงนี้ก็เป็นเป้าหมายชีวิตใหม่ที่เจอในรั้วมหาวิทยาลัยครับ
อืม แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะต้องมีกิจกรรมหรือสิ่งอะไรที่ทำให้คุณดิษฐ์รู้สึกว่า เป้าหมายเนี่ยจากที่ตั้งใจเอาไว้ทำไมถึงเปลี่ยนแล้วมันจะต้องเจออะไรดีๆแน่นอนที่ทำให้รู้สึกว่าทำไมเราถึงอยากที่จะมีเป้าหมายใหม่และเป้าหมายใหม่ตรงเนี้ยมันจะมีประโยชน์ยังไงกับชีวิตของคุณดิษฐ์อยากให้คุณดิษฐ์ได้อธิบายนิดนึงค่ะ
ก็สำหรับที่เจอนะครับ ก็คือเจอครูดีครับ ก็คือเจอพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อและคุณยายนะครับ ที่ท่านได้ เอ่อ ให้แนวทางนะครับ ในการดำเนินชีวิตนะครับของเรานะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงถึงจะ เอ่อ ไม่ประสบ ประสบพบเจอนะครับ ความลำบากอีกนะครับ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ดำเนินชีวิตที่ผ่านมานะครับ โอ้โห มีความลำบากมากนะครับ ก็งานต่างๆก็ผ่าน ผ่านมาเยอะมากครับ แต่ว่าพอมาเจอหนทางที่แบบ เฮ้ย ใช่แล้ว หนทางที่พ้นทุกข์ ผมก็เลยโอเค และที่จะเปลี่ยนแปลงเป้าหมายของตัวเองนะครับ ที่จะมาสู่เป้าหมายชี้หนทางพระนิพพานนี้นะครับ เป้าหมายที่มาเจอหมู่คณะ เจอครูดี อ่า เจอคำสอนดีๆแล้ว ก็เลยอยากมาทำตรงนี้ให้เต็มที่มากกว่าครับ
ค่ะทีนี้พอมันสะท้อนออกมาเป็นภาพอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะได้อยู่ในชมรมพุทธทำอะไรยังไงบ้างแล้วในส่วนของการรับหน้าที่เนี่ยเป็นหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็การเข้ามาชมรมพุทธเนี่ยครับ ผมเข้ามาตั้งแต่ปีหนึ่งครับ ก็ตอนปีแรกก็เป็นน้องชมรมครับ ไปค่ายต่างๆ จนได้อบรมธรรมทายาทครับ หลังมาจากนั้นปีสอง ปีสาม ปีสี่เนี่ยครับ ก็ได้มาทำหน้าที่นะครับ คณะกรรมการชมรมพุทธในฝ่ายรองประธานฝ่ายระดมทุนตั้งสามปีเลยครับ ก็
ค่ะ
ดูแลเรื่องการระดมทุน แล้วก็ช่วยฝ่ายต่างๆ ทางด้านการจัดกิจกรรมการตามคนครับ ก็กิจกรรมที่ทำในมหาลัยเป็นหลักๆ ก็คือทุกเช้าและเย็นนะครับ ก็จะมีสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม เล่าธรรมะครับ แล้วก็ทุกสัปดาห์นะครับ ก็จะมีกิจกรรมตักบาตรนะครับ ประจำสัปดาห์ มีกิจกรรมเกี่ยวกับปล่อยปลานะครับ ก็ที่เห็นชัดๆนะครับ คนที่มาร่วมเยอะๆ ก็คือกิจกรรมตักบาตรและปล่อยปลานะครับ คนก็มาประมาณ ห้าร้อยถึงพัน คนได้ครับ
อืมโหแสดงว่ามีความสุขกับการทำหน้าที่ในส่วนนี้ในส่วนของชมรมพุทธทีนี้ต้องถามว่าเป้าหมายอย่างที่บอกว่าพอเปลี่ยนเป้าหมายแล้วเป้าหมายใหม่จากรวยมาเป็นการที่รู้จักเรื่องราวการสร้างบารมีเนี่ยเอ่อดำเนินทิศทางในการเปลี่ยนเป้าหมายของตัวเองยังไงบ้างคะ
เอ่อ ดำเนิน ดำเนินทิศทางในการเปลี่ยนเป้าหมายก็คือ ตอนแรกนะครับ ในมหาลัยก็มีเป้าหมายนี้แล้ว เลย เลยทำตลอดเลยครับ ชวนน้องๆ ชวนคนที่รู้จัก แล้วก็พาตัวเองมาวัดตลอดครับ มาเข้าค่าย มาทำกิจกรรมชมรมตลอด ไม่เคยขาดสายเลยครับ แล้วก็ทุกงานบุญที่หมู่คณะหรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อมอบหมายให้ก็ทำเต็มที่เต็มกำลังนะครับ ไม่มีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไขนะครับ ทำด้วยใจปลื้มปิติตลอดมานะครับ จน จนทุกวันนี้ครับ ก็สร้างบารมีก็สิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า เราเป็นคนที่โชคดีนะครับ เป็นคนที่ได้โอกาสตรงนี้แล้วนะครับ ก็เลยอยากดำเนินเป้าหมายตรงนี้นะครับ บนเส้นทางสร้างบารมีตลอดไปครับ
อืม ทีนี้นะคะ พอเราตั้งใจแล้วว่าเราจะมาในทิศทางเนี้ย เราตัดสินใจยังไง แล้วก็ครอบครัวดีกว่า เพราะว่าก็อย่างที่ทราบเนาะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้ เรามีครอบครัวที่เราจะต้องดูแล แล้วก็คอยอธิบายให้เขาเข้าใจ ตรงนี้คุณดิษฐ์ทำยังไงคะ
ครับ ก็ เอ่อ เริ่มแรกนะครับ ก็พอมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ตอนแรกนะครับที่บ้านก็มีความไม่เข้าใจบ้างนะครับ เพราะว่าเราก็เรียนจบแล้วก็แต่ก่อนมีความฝันที่แบบเล่าให้เขาฟังอยู่แล้วว่า เออ เราอยากรวยนะ เราอยากแบบมีฐานะ อยากเป็นครู อยากมีความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยครับ พอถึงเวลาแล้วเราเปลี่ยนเส้นทาง เขาก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย ทำไมลูกถึงเปลี่ยนเส้นทางไปเส้นทางนี้ครับ ก็เลยที่ผ่านมาก็ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรตลอดมา คือชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับ มาที่วัด มาศูนย์สาขาใกล้เคียงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่จุดสำคัญนะครับ ที่เป็นทำให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ไฟ ไฟเขียวเลยนะครับ อนุมัติเลยนะครับให้มาสร้างบารมีที่วัดได้ตลอดเนี่ย
ค่ะ
ก็คือช่วงประสบอุบัติเหตุปี หกสอง นี่แหละครับ ก็คือ
อืม
ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ชนกับรถสิบล้อ อาการหนักมากครับ
ค่ะ
ก็โคม่าเลยครับแล้วก็ทีนี้ห้าสิบห้าสิบเปอร์
คุณดิษฐ์ขับรถอะไรคะไปชนกับสิบล้อเนี่ย คุณดิษฐ์ขับรถอะไรคะ
ขับรถมอเตอร์ไซค์ครับใน
โอ้โห
ในตอนนั้นนะครับ ช่วงนั้นฝนตกครับ พอดีตอนแรกคือก่อนออกจากบ้านเนี่ยฝนไม่ตกเลยครับ พอไปถึงระหว่างทางครับฝนตก เราก็พยายามหาที่หลบฝนนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงจุดหลบฝนนะครับ ก็ประสบอุบัติเหตุกับรถสิบล้อก่อนนะครับ ชนกับรถสิบล้อ ก็เลยอาการหนักโคม่าครับในช่วงนั้น ก็คุณหมอก็บอกที่บ้านให้ทำใจได้เลยครับ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการรอดชีวิตนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็หมู่คณะนะครับ ก็ได้ช่วยกันสร้างองค์พระให้นะครับ ก็สี่องค์นะครับ แล้วก็ส่งบุญนะครับ นั่งสมาธิช่วยอธิษฐานจิตนะครับ ให้เราปลอดภัยนะครับ ที่บ้านก็เลยพบปะกับผู้นำบุญในช่วงระหว่างไปเยี่ยมด้วย ผู้นำบุญก็บอกว่า
ค่ะ
ช่วงเราพักฟื้นนะครับ บอกว่านี่นะเป็นเพราะบุญนะครับเป็นเพราะบุญที่น้องได้ทำมาด้วย
อืม
แล้วก็บุญสร้างองค์พระด้วยบุญอะไรด้วยน้องถึงได้รอดชีวิตนะครับ แล้วทีนี้คุณแม่ก็เลยรู้สึกว่านี่ นี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดจากกำลังบุญที่ลูกได้ทำมา แล้วก็เกิดจากที่หมู่คณะได้ร่วมส่งบุญมาให้นะครับ ทำให้เราได้รอดชีวิต คุณแม่ก็เลยเข้าใจนะครับ ที่บ้านก็เลยเข้าใจก็เลยให้เราได้มาสร้างบารมีอยู่ที่วัดได้นะครับ
อืม ตรงนี้มัน เรารู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ตรงนี้ที่เรียกง่ายๆว่ามันอาจจะวัดใจของคุณดิษฐ์เลยก็ว่าได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะครอบครัวอาจจะไม่ได้เข้าใจแบบนี้ แต่ว่าในเมื่อครอบครัวของคุณดิษฐ์แล้วก็คุณดิษฐ์ผ่านเรื่องราวตรงนี้มาได้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึก ดีใจนะครับ แล้วก็ภาคภูมิใจที่เราได้มาอยู่เส้นทางนี้นะครับ ผ่านอุป คือชีวิตของคนเราต้องมีอุปสรรค หรือว่ามีวิบากกรรมส่งผลอยู่แล้ว ดังนั้นนะครับ เราต้องสร้างบารมี โดยที่แบบ เต็มที่เต็มกำลังนะครับ เพราะว่าผมเชื่อมั่นนะครับว่าบุญนะครับที่เราได้ทำเนี่ยครับ จะสนับสนุนส่งเสริมให้เรานะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็ส่งเสริมในด้านอื่นๆให้เราดีขึ้นนะครับ ก็จะช่วยให้ชีวิตเรา มีความสุขแล้วก็ โชคดีนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
อืมนะ
บุญช่วยได้ได้หลายอย่างครับ
อืมเพราะว่าคุณดิษก็ได้มาผ่านณจุดนั้นที่เรียกได้ว่าผ่านวินาทีของความเป็นความตายในชีวิตแล้วก็วัดวัดใจกันสุดๆเลยในส่วนนี้นะคะมาในส่วนของเรื่องราวที่เรียกได้ว่า นำมาปรับใช้กับชีวิตแล้วมันได้ผลอย่างที่คุณดิษบอกเพราะว่าเรื่องราวของการที่ได้มีโอกาสมาสร้างบารมีเพราะว่าอยากที่จะฝึกตนตรงนี้มีเรื่องเรื่องธรรมะหรือว่าหลักธรรมอะไรที่เรารู้สึกว่าเรานำมาฝึกตัวเองได้แล้วมีความสุขแล้วก็มีประโยชน์ด้วยอะค่ะ
ครับ ก็ธรรมะที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็อย่างเช่นที่ท่อง เอ่อ ในโอวาทปาติโมกข์เป็นประจำนะครับ คือวันคืนล่วงไปล่วงไปนะครับ บัดนี้เราทำอะไรอยู่นะครับ ก็คือ ผมคิดว่าชีวิตของคนเราไม่ควรประมาท เพราะว่าที่ผ่านมานะครับ ประสบอุบัติเหตุมา ก็ไม่รู้เลยว่าเราจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ไม่รู้เลยว่าชีวิตเราจะมีลมหายใจ ยาวนานขนาดไหนนะครับ เลยคิดว่าจะต้องทำทุกวันให้ดีที่สุด ทำกิจกรรมงานบุญทุกงานบุญด้วยความปลื้มปิติใจนะครับ
อืม
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องความดีสากลนะครับ ที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันปกติก็อยู่ศูนย์หรือว่าอยู่ที่วัดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้ก็เรื่องความสะอาดนะครับ ก็จะรักเรื่องของความสะอาด มากครับ เพราะว่า เรื่องความสะอาดเป็นพื้นฐานนะครับ ของศีลห้านะครับ ถ้าเราสะอาดได้ศีลห้าเราก็บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็เรื่องของความเป็นระเบียบนะครับ ในส่วนของการ การ การจัดระเบียบนะครับ ที่ศูนย์ก็ช่วยจัดสโตจัดสิ่งของเป็นประจำนะครับ เพราะว่าผมจะเป็นคนหยิบใช้สิ่งของเหล่านี้เองนะครับ พอเวลาจัดสโตเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกว่า เออ เราหาของง่ายนะ
อืม
เราหยิบของได้สะดวกสบายอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของความตรงเวลานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น เป็นผู้นำ เป็น คนจัดรถ เป็นผู้ประสานงาน เรื่องนี้ก็จะสำคัญเรื่องตรงเวลาเราจะต้องมารอคนอื่นก่อนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเวลามารอคนอื่นรู้สึกว่า เรา รับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเองนะครับ รับผิดชอบต่อคนที่เราไปชวนมานะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของสมาธินะครับ ทุกวันนี้ก็ปฏิบัติสมาธิเป็นประจำครับ นั่งสมาธิก็รู้สึกว่าทำให้เรามีสตินะครับ ทำให้เรารู้ ว่าเราจะต้องทำอะไร อะไรเหมาะ อะไรไม่เหมาะ อย่างเงี้ยครับ สมาธิจะทำให้เราแยกแยะได้หลายอย่างเลยครับ
อืม โหอธิบายเรื่องของ
ใช่
ยู จี ไฟว์ ได้ชัดเจนเลย เพราะว่ามันนำไปใช้กับเรื่องง่ายๆรอบตัวเลยอย่างที่คุณดิษบอก จัดของเนี่ย ถ้ามีระเบียบ จัดของได้ก็หาของง่าย มีความสะอาดก็รักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์มากขึ้น
ใช่ครับผม
มีความสุภาพก็เป็นคนที่น่ารัก พอมีสมาธิเข้าไปใหญ่เนี่ย มันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างที่ปฏิบัติมามันดียิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้เป็นเรื่องราวที่ดีมากเลยนะคะ ที่คุณดิษมาแชร์ทีนี้อยากจะสอบถามในเรื่องของ การที่เราได้มีโอกาส มาทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของการประสานงานต่างๆเนี่ย มันต้องเจอกับ บุคคลที่หลากหลายแน่นอน เพราะว่าเราทำหน้าที่ในคอยในในส่วนของการคอยประสานงาน ทีนี้คุณดิษมีวิธีการในการที่จะคุยอย่างไร หรือว่าทำหน้าที่ตรงนี้อย่างไรให้สมบูรณ์ แล้วก็มีความสุขกับการทำหน้าที่ตรงนี้อะค่ะ
ก็เบื้องต้นนะครับในการทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ เราก็ต้อง ดูที่ใจของเราก่อนนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับกำลังใจมาจากสมาธิครับ เวลาไปทำหน้าที่หรือช่วงก่อนทำหน้าที่หรือช่วงว่างระหว่างวันเราก็ทำสมาธินะครับ พอทำสมาธิกำลังใจเรามีมากครับ พอกำลังใจมีมากเวลาไปคุยกับผู้นำบุญนะครับ หรือว่าไปคุยกับคนที่เราประสานงานนะครับ เราก็ใช้หลักการชี้ชมเชียร์นะครับ ชี้ก็แนะนำนะครับ แล้วก็ชมนะครับ แล้วก็เชียร์ในสิ่งที่ดีนะครับ เชียร์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ อ่า อย่างเช่น เชียร์ว่าชวนคนบวชอะไรเงี้ยครับ เราก็จะได้บุญนะ ตรงนี้เราจะได้สืบทอดต่ออายุพุทธศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็จะชี้ชมเชียร์นะครับ แล้วก็ใช้ปิยวาจานะครับ ในการประสานงานนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการประสานงานนะครับ แล้วก็มีความสุขกับ ผู้ที่เราได้ไปประสานงานนะครับ หรือว่าคนที่เราได้ชวนมาร่วมกิจกรรมนะครับ
อืมนะคะ ทีนี้ต้องถามในส่วนตัว เพราะว่าในส่วนของสมาธิกับการทำงานอย่างที่คุณดิษได้อธิบายแล้ว มันช่วยในส่วนของการทำงานให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข แล้วสมาธิกับเรื่องของส่วนตัวกับการพัฒนาจิตใจมันเป็นยังไงคะ
ครับ ก็ เอ่อ ที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นนะครับ ในช่วงต้นรายการนะครับ ก็คือผมเป็นคนใจร้อนในสมัยที่เป็นเด็กมหาลัย หรือว่าเป็นเด็กนักเรียนที่ก่อนจะมาเจอกิจกรรม ของวัดนะครับ ก็ เป็นคนใจร้อนมาก ไม่เคยยอมใครเลยครับ คือตีมาตีกลับครับ
อืม
แล้วก็ เอ่อ แบบ นักเลงอยู่นะครับ ในช่วง
<chuckles>
ในช่วงที่ยังไม่
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณดิษ คือดูภาพไม่ออกเลยว่าคุณดิษนักเลงหรือว่าใจร้อนนะ
<chuckles>
เพราะว่าระหว่างที่คุยกับเราเนี่ยคือคุณดิษดูแบบเรื่อยๆคุยได้นิ่งๆใจเย็นสบายๆแต่ก่อนหน้านี้คือใจร้อนขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็คือแต่ก่อนแบบ โอ้โฮ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยยอมใคร อย่างเงี้ยครับ ก็ พอมาเจอสมาธินะครับ ได้ปฏิบัติสมาธิก็ทำให้ใจเย็นมากขึ้นนะครับ แล้วก็คุมอารมณ์ได้มากกว่าแต่ก่อนนะครับ คุมอารมณ์ได้มากกว่าแต่ก่อน เพราะว่าดูจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ทำให้เย็นมากขึ้นครับ ทำให้เย็นกว่าแต่ก่อนเยอะครับ อารมณ์สงบลงกว่าแต่ก่อนเยอะมากครับเนี่ยแหละครับ
อืม
คือ คือข้อดีของสมาธิ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในช่วงเรียนมหาลัยนะครับ คือแต่ก่อนนะครับ ผมเป็นคนตั้งใจเรียนมาตั้งแต่ก่อนรู้จักวัดอยู่แล้วนะครับตั้งใจเรียนแล้วทีนี้
ค่ะ
พอมาเรียนมหาลัยนะครับ ก็เรียน เรียนก็เรียนนะครับ ตั้งใจเข้าเรียนตลอดนะครับ แล้วก็ฟังอาจารย์ตลอด แต่ว่าเกรดเฉลี่ยไม่ ไม่ดีขึ้นนะครับ เกรดเฉลี่ยก็อยู่ที่สองกว่าๆนะครับ แต่พอ
ค่ะ
มาเจอชมรมครับ ไปปฏิบัติธรรมทุกสัปดาห์ แล้วก็ไปสวดมนต์ทำวัดเย็นกับชมรมพุทธทุกวันนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนแปลงทำให้ความจำดีขึ้น แล้วก็เกรดเฉลี่ยเยอะมากขึ้นนะครับ
อืม
จากสองกว่าๆนะครับ เกือบหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็พอมาเจอสมาธิก็ทำให้เกรดเฉลี่ยอัพเป็นสามขึ้นไปนะครับ
โอ้โฮ
ไม่เคยลงจากสามเลยตั้งแต่ไปนั่งสมาธิมาครับ
โอ้โฮ เยี่ยมเลยนะคะ สิ่งนี้การันตีได้เลยว่าสมาธิเนี่ยช่วยตั้งแต่เรื่องเรียนจนมาถึงการปรับนิสัย และก็สามารถช่วยในเรื่องของการทำงานได้อีกด้วยนะคะ ทีนี้ต้องมาถามคุณดิษฐ์เลยว่าอย่างที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย
ใช่
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเพราะได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกาย ตรงนี้อยากถามคุณดิษฐ์ค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับคุณดิษฐ์บ้างคะ
ก็คืออันดับแรกเลยนะครับ วัดพระธรรมกายนะครับ ได้ให้การมีเป้าหมายชีวิตนะครับ ผมได้มีเป้าหมายชีวิตว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไมนะครับ เพราะว่าตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ ผมกับกลุ่มเพื่อนเคยจับกลุ่มคุยกันว่า เออ เราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ก็เห็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ทำมาหากินเลี้ยงชีพ แต่พอสุดท้ายก็นะครับ ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้นะครับ ก็ ก็คุยกันประมาณนี้เลยนะครับ แต่พอทีเนี้ยครับ
ค่ะ
ได้มาเจอนี่แหละครับ เจอชมรมพุทธ
อืม
เจอวัดนะครับ อ้อ นี่คือคำตอบที่เราได้คุยกัน และก็ได้แสวงหามานานนะครับ ก็คือทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีนะครับ คือเป้าหมายชีวิตนะครับ เป้าหมายแล้วก็สิ่งที่วัดให้อันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมได้เจอนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็คือให้นิสัยดีๆที่เพิ่มมากขึ้นในตัวเรานะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเป็นทั้งคนใจร้อนใช้เงินเยอะนะครับ แล้วก็ตามกระแส ตามกระแสสังคม ตามกระแสโลกนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็อยู่วัดตลอดนะครับ แล้วก็ใจร้อนก็ลดน้อยลงนะครับ เงินก็บริหารเป็นนะครับ ก็แบ่งสรรปันส่วนใช้หนี้กยศส่งให้คุณแม่ แล้วก็เก็บนะครับ แล้วก็ทำบุญนะครับ ก็ได้จัดสรรปันส่วนได้ลงตัวครับ
อืม นะคะ คือสามารถที่จะรู้จักชีวิตใหม่ในการที่จะทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้นได้เลยนะคะ โอ้โห ตรงนี้มี สมาชิกซูมนะคะ <laughs> คุยมานะคะบอกว่าคุณมนนะคะมรพจุดสรไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไรนะคะไม่แน่ใจว่าคุณดิดรู้หรือเปล่าเนาะเขาบอกว่าอนุโมทนาบุญกับพี่ดิดทุกๆบุญด้วยนะคะฟังแล้วปลื้มไปด้วยเลยนะคะแต่ละท่านนะคะสาธุแล้วก็มีคุณทีศูนย์เจ็ดสองนะคะก็บอกว่าอนุโมทนาบุญกับน้องดิดทุกๆบุญเลยนะคะพี่ฟ้าค่ะแฟนพันธุ์แท้ของเรานะคะบอกว่ายอดเยี่ยมเลยนำธรรมะมาใช้กับตัวเองได้ดีมากดูท่าทางเรียบร้อยมากค่ะเก่งมากเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ยอดมากเลยคือจริงๆคือมันคือคุณดิดพูดมาเนี่ยนะคะเราเห็นได้จากสิ่งที่คุณดิดเป็นว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันมีความแตกต่างจากคุณดิดณปัจจุบันนี้ที่เราสามารถสัมผัสได้เลยว่าธรรมะหรือการนั่งสมาธิมันทำให้ชีวิตของคุณดิดเปลี่ยนไปจริงๆวันนี้นะคะโอ้โหขอบคุณมากเลยที่ได้มีโอกาสมาเป็น
สาธุครับ
Zoom Idol ให้กับเราแล้วก็มาแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้แบ่งปันกันนำให้ชีวิตของทุกๆคนนั้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้แล้วก็จะไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะคุณดิดเสกกล้ามาเป็น Zoom Idol ในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
นะคะตอนนี้เนี่ยแต่ละท่านเนี่ยนะคะก็ปลื้มกับคุณดิดมากเลยนะคะบอกว่าพี่ดิดสุดยอดที่หนึ่งเลยอนุโมทนาบุญด้วยนะคะโอ้โหนะคะน่าจะมี เอฟ ซี จากมหาสารคามเนี่ยแหละค่ะนะคะที่เห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณดิดที่เกิดขึ้นเพราะว่าจากที่เราได้คุยกับคุณดิดมาตั้งแต่ก่อนเริ่มจนถึงในการสัมภาษณ์เนี่ยนะคะเราก็รู้สึกเลยว่าความที่เป็นคุณดิดเนี่ยเขานั่งสมาธิหรือทำต่างๆสิ่งต่างๆให้มันเกิดขึ้นแล้วชีวิตของเขาเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วเราสัมผัสได้จริงๆนะคะอ่าตอนนี้นะคะ Zoom Idol เนี่ยนะคะก็มีเพจแล้วนะคะก็อยากให้สมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะเข้าไปกดไลค์หรือว่ากดแชร์ได้นะคะในทุกๆเช้าเนี่ยเราจะมีการโปรโมทแขก Zoom Idol ของแต่ละวันนะคะแล้วก็ในช่วงเย็นหรือว่าค่ำเนี่ยก็จะมีคลิปนะคะข้อคิดชีวิตของ Zoom Idol ที่เราเนี่ยก็ตัดไปสั้นๆเพื่อที่จะให้สมาชิกเนี่ยได้นำไปแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้บนโลกโซเชียลรวมไปถึงสามารถที่จะติดตามรับชมย้อนหลังได้นะคะใครถูกใจนะคะแขกรับเชิญท่านไหน Zoom Idol ท่านไหนอยากฟังอีกอยากฟังซ้ำเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตให้มีความสุขเข้าไปที่นะคะ YouTube ค่ะ DMZ หรือว่า DMZ นะคะเพื่อที่จะติดตามรับชมแล้วก็ หรือว่ากดติดตามหรือ Subscribe ได้เลยนะคะตอนนี้นะคะก็เรียนเชิญสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะกดรับเอ่อเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ค่ะนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะพรุ่งนี้มาติดตามกันใหม่สวัสดีค่ะ